วันนี้เป็นวันแรกที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กำหนดให้มีการเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งทั่วประเทศณสถานที่ที่กกต.กำหนดซึ่งเปิดรับสมัครจนถึงวันที่ 7 เมษายนนี้โดยในส่วนของกรุงเทพมหานครเปิดรับสมัครทั้ง 33 เขตที่อาคารกีฬาเวท 2 ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นโดยนายสำราญตันพานิชผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้งเปิดเผยว่าขั้นตอนสมัครรับเลือกตั้งสสกทมผู้สมัครแต่ละคนต้องลงเวลาการรับสมัครและตรวจเอกสารการรับสมัครซึ่งผู้สมัครต้องเตรียมเอกสารหลักฐานมาให้ถูกต้องครบถ้วนเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้ตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดและดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปคือผู้สมัครที่มาถึงก่อนเวลา 8:30 น.จะได้เข้าพื้นที่รับสมัครในห้องประชุมและรอกระบวนการสมัครหากผู้สมัครมาพร้อมกันจะดำเนินการจับสลากหมายเลขประจำตัวผู้สมัครนอกจากนี้ยังแจ้งแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการจัดขบวนแห่ในวันสมัครรับเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคการเมืองและบุคคลที่เกี่ยวข้องในการจัดขบวนแห่หรือกองเชียร์ที่แสดงการสนับสนุนเข้ามาในสถานที่สมัครรับเลือกตั้งเพื่อให้กำลังใจแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งและพรรคการเมืองเมื่อกระบวนการสมัครเสร็จสิ้นลงแล้วไม่ควรมีการจัดขบวนหรือกองเชียร์ออกจากสถานที่รับสมัครไปตามถนนตำบลหรือหมู่บ้านเนื่องจากเมื่อมีการแสดงดนตรีหรือการรื่นเริงใดๆถือเป็นการจูงใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้ลงคะแนนเลือกตั้งให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งอันเป็นการหาเสียงด้วยการจัดให้มีการรื่นเริงซึ่งขัดต่อกฎหมายเลือกตั้ง
ท่านตรวจเช็คดูเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะมานะครับ ทุกรายการที่ท่านกต.ประกาศไปนะครับ ในประกาศรับสมัครนะครับ ต้องครบถ้วนทุกรายการนะครับมิฉะนั้นก็จะเข้าสมัครไม่ได้ ประเด็นที่สองก็คือนะครับ เรื่องกองเชียร์เนี่ยนะท่านต้องพึงระมัดระวังนะครับมิให้มีการกระทำผิดตามมาตรา 73 โดยเฉพาะวงเล็บ 3 จัดให้มีมหรสพรื่นเริงเพราะว่าถ้าท่านได้หมายเลขแล้วจะเข้าข้อกฎหมายเลือกตั้งทันทีนะครับ ท่านไม่สามารถแห่แหนร้องรำทำเพลงออกไปจากสถานที่รับสมัครได้ อันนี้จะเข้าข่ายผิดข้อกฎหมายทันทีครับ
ส่วนการรักษาความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกโดยรอบพื้นที่ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นเขตดินแดงเจ้าหน้าที่ตำรวจตรึงกำลังกว่า 200 นายดูแลทั้งในส่วนของงานความมั่นคงและความเรียบร้อยของสถานที่รวมถึงการจราจรโดยพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าวันนี้ตรึงกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลรักษาความปลอดภัยจำนวน 35 นายกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชน 1 กองร้อยหรือประมาณ 170 นายปฏิบัติงานร่วมกับเทศกิจของกรุงเทพมหานครในส่วนของการจราจรจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรมาดูแลบริเวณหน้าศูนย์เยาวชนไทยญี่ปุ่นถนนมิตรไมตรีและถนนวิภาวดีรังสิต โดยจัดการเดินรถช่องทางเดียวตลอดเส้นทางของถนนมิตรไมตรีจากถนนวิภาวดีรังสิตที่จะมุ่งหน้าออกไปถนนดินแดงทั้งนี้ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางถนนมิตรไมตรีและถนนวิภาวดีรังสิตในช่องทางคู่ขนานที่จะมุ่งหน้าเข้าไปที่ใต้ทางด่วนดินแดง
กองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ เราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมมาหลายวันแล้วครับ ในเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อยและก็อำนวยการจราจรนะครับ ในส่วนของการรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยเราจะใช้กำลังตำรวจในการที่จะตรวจสอบในเรื่องต่างๆเนี่ยจำนวนทั้งหมด 35 นายนะครับ เราก็จะได้เตรียมจัดกำลังกองร้อยควบคุมฝูงชนไว้จำนวน 1 กองร้อยในการที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ประชุมวางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทั้งนี้ทุกคนที่เข้าพื้นที่รับสมัครต้องผ่านจุดคัดกรองและสแกนวัตถุต้องสงสัยเพื่อให้การรับสมัครเป็นไปด้วยความเรียบร้อยปิยาพันธ์ยางเทียนรายงาน
ขณะที่ในส่วนภูมิภาคกกต.จังหวัดต่างๆเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเช่นกันตามสถานที่ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งกำหนดอาทิภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ภาคตะวันตกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่หอประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ภาคตะวันออกจังหวัดฉะเชิงเทราที่ศาลาประชาคมเฉลิมพระเกียรติภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชที่หอประชุมเมืองเทศบาลนครนครศรีธรรมราช